สวัสดีค่ะอ่าก็อยู่ในช่องของ Power Math 1หนะคะกับครูปุ๋ยพัชริน์เผาตะคุอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะครูจะมาสอนแบบฝึกหัด2.7ข้อที่2นะคะซึ่งเป็นคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม .4 นะคะอยู่ในหน้า184ซึ่งหัวข้อนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับดอกเบีย้ยทบต้นนั่นเองอ่าเรามาดูสูตรก่อนนะคะสูตรในการคำนวณ การฝากเงินนะคะที่มีการคิดดอกเบีย้ยทบต้นต่อปีนะคะโดยคิดดอกเบีย้ยทุกสิ้นปีสามารถคำนวณโดยใช้สูตร bn เท่ากับ b 0คูณกับในวงเล็บดึงบวก R ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะเรามีสูตรให้แล้วนะคะทีนี้สัญลักษณ์ต่างๆนั้นแทนอะไรบ้างก็คือ bn นะคะแทนจำนวนเงินฝากในบัญชี เมื่อสิ้นสุดปีที่ n น,นะคะก็คือฝากครบ1ปี2ปีมีเงินเท่าไหร่สัญลักษณ์ก็คือ bn นั่นเอง b 0นะคะก็จะแทนจำนวนเงินฝากเริ่มต้นเนาะมันก็เลยเป็น b 0นะคะยังไม่ครบปีนะฝากเริ่มต้นเท่าไหร่1 0แสน2แสนก็ว่ากันไป r นะคะ r ตัวเล็กนี้แทนอัตราดอกเบีย้ยทบต้นนะคะดอกเบีย้ยทบต้นต่อปี ซึ่งธนาคารก็จะเป็นผู้กำหนดดอกเบี้ยให้เราก็สังเกตว่านะคะสูตรนั้นเนี่ยก็จะเป็นสูตรของการยกกำลังนะคะยกกำลัง n เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการคำนวณน,นะคะก็อาจจะต้องใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องอาศัยเรื่องล็อการิทึมเข้ามาช่วยด้วยอ่เรามาดูโจทย์ข้อที่2กันต่อไป โจทย์บอกว่านะคะธนาคารแห่งหนึ่งได้กำหนดอัตราดอกเบีย้ยทบต้นนะคะร้อยละ0.75ต่อปีนะก็หมายความว่าถ้าฝากร้อยหนึ่งนะคะก็จะได้ดอก0.75บาทนะคะเมื่อครบ1ปีนะฝากร้อยหนึ่งได้เท่านี้นะคะดอกเบีย้ยธนาคารมันก็จะน้อยๆแบบนี้แหละในยุคสมัยนี้อ่ะโดยคิดดอกเบีย้ยเป็นรายปีโอเคนะคะ เอาล่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะอัตราดอกเบีย้ยเนี่ยก็นี่คือสัญลักษณ์ของ R นั่นเองก็ย่อยที่หนึ่งนะคะถ้าฝากเงิน5 0,000บาทโดยไม่มีการถอนเงินจงหาจำนวนเงินฝากในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่10เอาล่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะฝากเงิน5 0,000นเนี่ยก็คือ B ศนะคะฝากเริ่มต้น5 0,000นให้หาจำนวนเงินฝากในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่10 อะก็แสดงว่านี่เลยเป็น b of 10นะคะเป็น b 10นั่นเองคือสิ่งที่เราต้องการหาเราก็มาเริ่มต้นการคำนวณน,นะคะโดยอ้างอิงจากสูตรจากสูตรนะคะ b n เท่ากับ b 0คูณอยู่กับ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะะในที่นี้ แต่และตัวนะคะมีค่าเท่ากับอะไรบ้างเราจะได้แทนค่าให้ถูกต้องนะคะในข้อย่อยนี้นะคะสิ่งที่กำหนดก็คือเงินฝากเริ่มต้นเนี่ยห้าหมื่นบาทนะคะก็คือ B 0อัตราดอกเบี้ยนะคะเป็น0.75แต่คำว่าอัตราดอกเบี้ยร้อยละเนี่ยนะคะมันจะต้องเทียบกับ100ก็หมายความว่าจะต้องมีส่วนเป็น100ซึ่งนะคะผลลัพธ์ออกมาเนี่ยการหารด้วยร้อยนะคะค่ามันก็ต้องลดลง แล้วก็100เนี่ยมี0ูย์ตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเพิ่ม0ูนย์เข้าไปนะคะข้างหน้าเพื่อให้ได้ทศนิยม4ตำแหน่งนะคะเป็น0.0075สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกนะคะก็คือระยะเวลาซึ่งก็ n อเท่ากับ10นั่นเองเอาละขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการแทนค่าเพราะฉะนั้นจะได้ว่า B of n นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของ B 10นะคะแทน n เป็น10 B 0นั่นก็คือ50,000ืเทียบตามสูตรเลยนะคะแล้วก็เป็น1บวกด้วย0.0075ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่เอ่ยยกกำลัง10นะคะโอเคจำนวนกันต่อก็จะเป็น50,000นะคะคูณอยู่กจุด 0 0 75ทั้งหมดยกกำลัง10นะคะอ่ามาถึงตอนนี้ถ้าใช้เครื่องคำนวณธรรมดานะคะคงไม่ไหวแน่ๆนะคะต้องใช้เครื่องคิดเลขแบบวิทยาศาสตร์กันเลยนะคะก็พิมพ์เข้าไปในส่วนของเลขยกกำลังตัวนี้นะคะ1.00ยก1.00 75นะคะยกกำลัง10ได้เท่าไหร่แล้วก็ไปคูณกับ50,000อ่าคำนวณคำนวณคำนวณออกมา ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะออกมาคือมันเป็นทศนิยมที่เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนในรูปของค่าประมาณนะคะก็จะได้53879.1273แ่แล้วก็ประมาณถึงทศนิยม4ตำแหน่งนะคะทีนี้ตอบให้ตรงคำถามทวนคำถามนิดหนึ่ง จงหาจํานวนเงินฝากในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่10นะคะเราก็จะประมาณเอาแค่เป็นจํานวนเต็มก็พออ่ะเพราะฉะนั้นจะสรุปดังนี้ดังนั้นนะคะจานวนเงินฝากในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่10นะคะก็จะประมาณห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอ่าโอเคนะคะนี่คือเงินต้นห้าหมื่นนะคะแล้วฝากไปนานถึง 10ปีนะคะส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็เรียกว่าดอกเบีย้ยที่ได้เกิด3,879บาทอ่ะนี่คือข้อย่อยที่1นะคะถ้าเข้าใจแล้วเราไปดูข้อย่อยที่2กันต่อค่ะจุดข้อ2นะคะถ้าต้องการให้มีเงินในบัญชีหลังสิ้นปีที่15เป็นจำนวนเงิน150,000บาทต้องฝากเงินต้นไว้จำนวนเท่าใดจากสิ่งที่จดให้มานะคะ หลังเส้นปีที่15ก็แปลว่านี่คือระยะเวลาเพราะฉะนั้นนี่คือค่าตำแหน่งของตัวแปร n นะคะที่เราจะแทนค่าลงไป n ก็คือ15จําจำนวนเงินแสนห้าหมื่นนะคะก็เป็นเงินเป้าหมายที่เมื่อครบ15นะคะอันนี่คือ b of 15 15ปีแล้วต้องได้แสนห้าสิ่งที่ต้องการก็คือเงินตน้นอ่า อยากรู้ว่าเงินต้นเท่าไหร่ก็แสดงว่าตรงนี้นะคะเราต้องการกำลังจะหา b 0นั่นเองเอาค่ะิเคราะห์โจทย์แล้วนะคะทีนี้ลงมือทำเราก็จะเริ่มต้นจากสูตรที่กำหนดให้ก็คือ b n นะคะเท่ากับ b 0คูณอยู่กับในวงเล็บ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n ในที่นี้นะคะเราจะแทนค่าตัวไหนเป็นเท่าไรบ้างเริ่มต้นเลยนะคะก็คือ n เนี่ยจะเป็น15เพราะว่าครบ15ปี b of 15นะคะคือเงินที่เราต้องการเมื่อครบ15ปีเนี่ยหน0 0 0แบาทนะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็ยังเป็น0.75ส่วนร้อยเหมือนเดิมนะคะ อะซึ่งก็มีค่า0 0 0 7 5เอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็แทนค่าลงไปในสูตรซึ่งก็จะได้นะคะ B of 15เนี่ยก็แทนค่าไปเลยนะคะห0 0 0 0หมื่นอ่าหนึ่งแสนห้าบเป็นสิ่งที่เราต้องการหาก็ติดค่าตัวแปรไว้นะคะตัวนี้ก็เป็น1นึ่งบวก0ูนย์ n นะคะ n เลขยกกำลังคือจำนวนเวลาก็คือยกกำลัง15นั่นเองเอาล่ะค่ะทีนี้นะคะก็เป็นการแก้สมการนะคะก็คือการย้ายข้างสําหรับชุดนี้นะคะมันคูณ b 0อยู่แล้วเราอยากได้ b 0นะคะถ้ามันคูณอยู่ก็ต้องย้ายไปเป็นตัวหารนะคะของจำนวนในอีกฝั่งหนึ่ง พราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเขียนได้เป็น15,000 0 0หารด้วย1.0075ุดนะคะ 0, 0, 7, ทั้งหมดนะคะยกกำลัง15นะคะเช่นเดียวกันนะคะตัวเลขที่ยกกําลังเยอะขนาดนี้นะคะนะักเรียนจะต้องเอาไปคำนวณน,นะคะในเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ นะคะพอโจทย์ข้อนี้เนี่ยสังเกตว่าข้างหน้านะคะจะเป็นรูปจอคอมพิวเตอร์อยู่นะเพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถใช้เครื่องคำนวณได้นะคะจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้มือถือก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวนี้มันมีแอปของเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ด้วยก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้เสียเวลานะคะอ่าก็โหลดแอปกันมาใช้ต่อไปผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้เนี่ยเป็นทศนิยมก็ต้องหลายตัวพอสมควรนะคะแล้วก็ต้องออกมาในรูปของค่าประมาณซึ่งในที่นี้นะคะจะประมาณได้139,200นะคะแล้วก็จุด473ในส่วนของทศนิยมนะคะเราก็มาพิจารณาดูนะคะว่าเราจะ ตอบเป็นจํานวนเต็มเนี่ยนะคะเอาสวยเลขเป็นจํานวนเต็มเนี่ยจะตอบเท่าไหร่นะคะจะอยากได้เงินแสนห้าเนี่ยจะต้องฝากเงินต้นไว้เท่าไหร่เรียนพิจารณานะคะถ้าเราฝากโดยตัดเศษออกหมดเนี่ยมันจะไม่ได้เงินแสนห้าหมื่นตามเป้านะคะมันจะต้องฝากเงินเกินไวน้นะถึงแม้จะเป็นจุดสก็ตามนะคะแต่ตัวนี้จะไม่ตัดทิ้งเกินเท่าไหร่เราก็ต้องนับเป็น นะ,ะก็ก็คือเอาด้วยเพราะฉะนั้นจากเศษ200ธรรมดาเนี่ยจะต้องเป็น201นะคะเป็น201มันถึงจะได้เงินตามเป้าหมายอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปดังนี้นะคะอ่าแต่บรรทัดสุดท้ายนะคะเรียนก็เขียนว่าดังนั้นจะต้องฝากเงินต้นไว้ประมาณ1นึ2 0 1บาทอ่าโอเคนะคะเสร็จข้อที่2แล้วเดี๋ยวไปดูข้อที่สามต่อค่ะ จทข้อที่3นะคะถ้าฝากเงิน1 0 0 0 0แบาทโดยไม่มีการถอนเงินต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่ปีจึงจะทําให้มีเงินในบัญชี2 0 0 0 0นบาทสิ่งที่โจทย์กําหนดให้มีอะไรบ้างนะคะการฝากเงิน1 0 0 0 0แนี่คือสัญลักษณ์ของ b 0นะคะใช้เวลากี่ปีอันนี้ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่ต้องการถามนะคะ n จะเท่ากับเท่าไรเงินในบัญชีจะมี200,000ก็แสดงว่าเป็น b of n นะคะซึ่งตอนนี้เราไม่ทราบว่า n เป็นเท่าไหร่นี่คือ3สิ่งนะคะที่โจทย์ให้มาแล้วก็ถามหาเนาะอ่าโอเคนะคะเวอร์ชันนี้แล้วก็ขึ้นต้นด้วยสูตรที่กำหนดให้นะคะ bn เท่ากับ b 0ในวงเล็บ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะในที่นี้แต่และตัวคืออะไรบ้าง เริ่มต้นจากนะคะ b 010ย์หนแสนอันตราดอกเบี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะในโจทย์ข้อนี้0.0075และนะคะ bn เท่ากับส0 0แสนจากนั้นนะคะเราก็แทนค่าในสูตร ตัวต่อต,ตัวเลยนะคะจะได้ bn นะคะือเป้าหมายนะคะเป้าหมายที่เราต้องการก็คือ200,000ใส่ไปในฝั่งซ้ายนะคะฝั่งขวามือ b 0เป็นเท่าไหร่เป็น1 0 0 0 0อ่าในวงเล็บนะคะก็เป็น1บวก0.007านะคะยกกำลัง n n ในที่นี้นะคะเป็นสิ่งที่เราต้องการหาก็ติดตัวแปร n ไว้นะคะ โอเคในขั้นตอนต่อไปนะคะนักเรียนก็สังเกตนะมี2 0 0แสนกับ1น0 0 0แนะคะเราไปตัดไปตัดไปหารกันเนี่ยมันก็จะเหลือ2นะคะฝั่งนี้ก็จะเหลือ2อืมเพราะฉะนั้นนะคะครูสลับข้างกันเขียนนิดนึงก็เป็น1.0075นะคะอ่ะยกกำลัง N จะมีค่าเท่ากับ2นะคะ นี่ครูแค่เขียนสลับทางเนาะสองแสนกับหนึ่งแสนนี่ก็หรือจะพูดง่ายๆก็คือนะคะเอาสองแสนตั้งย้ายหนึ่งแสนไปหารยังไงศูนย์ก็ตัดศูนย์นะคะก็เหลือสองนี่ที่มาที่ไปนะคะลำดับต่อไปเอาล่ะเราจะหา n น,นะคะ n เ,เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของเลขชี้กำลังนะคะเพราะฉะนั้นการจะหาได้นะคะก็จะต้อง take log เข้าไปนะคะ take ล็อทีนี้จะใส่ล็อกอะไรนะคะในที่นี้จะใช้เป็น natural lock นะคะหรือล็อกธรรมชาตินะคะหรือสัญลักษณ์ก็คือ ln นี่เทคล็อกเข้าไปฝั่งขวาก็จะเป็นล็อก2นะคะโอเคจากนั้นนะคะตามหลักของเลขชี้กำลัง อ่าตำลักของเรื่องล็อกนะคะก็เลขชี้กำลังมาไว้ข้างหน้าก็คือ n นะคะคูณอยู่กับ n น t ชอ a l ล o g อก0 7 5งนะคะฝั่งนี้ก็เป็นล็อก2สิ่งที่เราต้องการคือ n นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ายก้อนนี้นะคะจากที่คูณกับ n อยู่ก็ต้องย้ายมาเป็นตัวหารเพราะฉะนั้นก็เขียนเป็น n a t u r a l l o g n นะคะหารด้วย Natural Log 1.0075นะคะอ่ะมาถึงขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะคะจะใช้แอปพลิเคชันบนมือถือหรือว่าจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะซึ่งตัวเลขที่ได้มานะคะจะออกมาเป็นค่าประมาณ92.7 6 5 8นะคะนักเรียนไม่ได้ตัวเลขท้ายแบบเดียวกันก็ไม่มีปัญหานะคะมันก็จะประมาณนี้แหละ92.7 92.8 92.9นะคะมันก็ใช้ได้ทั้งหมดซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ค่าของล็อกเนี่ยทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะซึ่งมันมีความละเอียดค่อนข้างมากทำให้ค่าต่างกันแต่ว่าตัวเลขจำนวนเต็มเนี่ยก็ยังเป็น92อยู่นะคะ เอาละเมื่อคำนวณได้แล้วนะคะเราจะตอบเป็น92หรือว่า93ปีนะอ้ามมาดูหน่อยซิต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่ปีถึงจะได้200,000โอเคนะคะถ้าใช้แค่92ปีไม่ถึงแน่นอนเพราะมันมีเศษอยู่เพราะฉะนั้นนะคะเผื่อๆหรือเหลือเนี่ยอย่างน้อยต้อง93ปีนะคะซึ่งก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้เพราะฉะนั้นจะตอบแบบนี้นะคะ สรุปบรรทัดสุดท้ายนะคะดังนั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อยเท่าไหรเอ่ย9 3ปีนะคะจึงจะมีเงินในบัญชี200,000บาทโอ้โห,โหอ่าเสร็จนะคะสำหรับโจทย์ข้อย่อยที่3นะครบถ้วนทุกข้อแล้วนะคะข้อนี้เนี่ยแมต้องฝากถึง9 3ปีนะคะตายก่อนพอดีเลยเนาะไม่รู้ไม่งั้นก็คงจะแก่งากพอดีนะคะ ก็เพราะว่าเงินต้นของเรานะมันมีแค่1นึ่งแสนใช่ไหมล่ะแล้วก็อัตราดอกเบีย้ยค่อนข้างต่ำนะคะก็ถ้าอยากได้สองแสนเนี่ยเพิ่มเป็นสองเท่าเนี่ยก็ฝากทิ้งไว้แบบนี้นะคะ93้าสิบสมปีนะนักเรียนจะฝากตอนอายุเท่าไหร่นะคะถึงจะได้อันนี้ก็คือจากโจทย์นะคะแล้วก็ไปลองคิดเล่นๆดูนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ,ะถ้าน,ะะนำไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเรา อยากนะคะมีกําไรเงินฝากเนี่ยมันดอกเบีย้ยค่อนข้างต่ำนะคะทุกวันนี้เราก็เลยไปใช้อดอกเบีย้ยเงินฝากประเภทอื่นนะคะอาจจะเป็นฝากประจําก็ได้นะคะบางคนก็อาศัยเงินปันผลจากการฝากสหกก์ออมทรัพย์บ้างนะคะหรือใครจะเล่นหุ้นก็ได้ปันผลค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะคะ,ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่านักเรียนคงจะได้ประโยชน์นะคะจากที่ ครูได้สอนแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดให้นะคะก็จะลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะช่อง power math c 1 1ของคุณครูด้วยนะคะก็จะพยายามเฉลยแบบฝึกหัดให้นะคะส่วนหนึ่งก็คือเพื่อประโยชน์ของครูเองด้วยนะคะเอาไว้เฉลยนักเรียนเนาะแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะคะดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจเนาะเวลาทำการบ้านนะคะก็จะได้ มีเฉลยไปดูนะคะสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนแล้วก็หวังว่าการอธิบายของครูนะคะเรียนจะเกิดความเข้าใจเนาะเวลาทําข้อสอบก็ขอให้ทําข้อสอบได้ทุกคนนะคะสําหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ